สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคยวันนี้เราอยู่กันที่สนาม BMW Enduro Park นะครับ ที่ชลบุรีศรีราชาและอยู่กับรถคันนี้ครับ R1300GS ใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ช่วงมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมานี้ครับประมาณสักเดือนนิดๆ เราก็ได้ทดสอบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้เนี่ยก็จะได้ขี่ในรูปแบบของเป็น short route สั้นๆนะครับ คือขี่จากสนาม Enduro ครับแล้วก็ขี่ไปแถวเขื่อนท่าพระอะไรพวกนี้ครับแล้วก็วนกลับมาระยะทางเนี่ยก็จะอยู่แถวๆแบบ 60-70 โลนะครับไม่ได้ไกลมาก เพราะว่าเราจะลองในส่วนของพวกระบบเทคโนโลยีใหม่ๆ ของตัวรถ R1300GS คันนี้กันด้วย ก่อนอื่นครับเดี๋ยวผมจะมา preview detail รูปลักษณ์ภายนอกที่ถือเป็นไฮไลท์ของเขากันสักนิดนึงก่อนนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยคือตัว r1300GS ครับเขาจะออกมาด้วยกัน 3 สีนะ อย่างตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวท็อปที่แพงที่สุดครับ ชื่อว่า option719 เขาจะเป็นสีเขียวนะครับ เป็นสีเขียวมุกนะพอดีเราไปขี่ลุยฝุ่นมาด้วยนะครับ ก็อาจจะแบบมีฝุ่นเกาะสักหน่อยนะฮะแล้วก็มีตัดด้วยแบบสีทองอย่างเงี้ยครับแฮนด์บาร์เนี่ยเป็นสีทอง แล้วก็ตัวล้อซี่เนี่ยครับผมก็จะเป็นล้อสีทองนะ และนอกจากนั้นจุดที่ถือว่าน่าสนใจก็คือเรื่องของของแต่งครับที่เป็นงาน CNC อย่างเช่นข้างบนเนี่ยพวกฝาปิดปั๊มบนทั้งสองข้าง หรือก้านเบรกก้านคลัตช์อะไรพวกนี้นะครับ ก็คือจะเป็น วัสดุงาน CNC ที่เป็นของแต่งครับ รวมไปถึงแบบพวกเบรกเท้านะครับ คันเบรกเท้ากับตัวก้านเกียร์นะครับ ฝั่งนี้นะฮะ เนี่ยครับก็จะเป็น ของแต่ง นะครับเนี่ย option719 นี่พักเท้าด้วย นี่นะครับให้มาเป็น CNC ราคาตัวรถของตัว option719 เนี่ยเขาก็จะแพงกว่าตัวที่เป็นสีดำ ที่อยู่ข้างหลังนี้ครับจะเป็นตัวสีดำกับอีกสีหนึ่งอ่ะมันจะเป็นสีน้ำเงินขาวนะครับก็คือสีของ GS Trophy นั่นเอง 2 ตัวนี้ครับราคาจะอยู่พอๆกันก็คือช่วงประมาณ1.1 ล้านนะครับแล้วก็ตัวนี้จะขยับขึ้นมาประมาณ1.2 ล้าน สำหรับ detail ถ้าเกิดใครเนี่ยเล่นเกี่ยวกับตัวตระกูล GS หรือชื่นชอบตัวตระกูล GS เอกลักษณ์ของเขาคือขุมกำลังที่เป็นเครื่องบ็อกเซอร์นะครับสูบนอนนี่ฮะก็จะแบบแผงเครื่องเขาก็จะยื่นออกมาในลักษณะแนวนอนยาวๆแบบนี้นะครับมันจะมีข้อดีคือจะทำให้ตัวรถเนี่ยมี CG ที่ต่ำมากการ control การ balance อะไรต่างๆเนี่ยถือว่าทำได้ดีเยี่ยมจริงๆแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมอาจจะต้องอธิบายก่อนนะว่าส่วนตัวผมอาจจะยังไม่เคยขี่ตัว 1250 GS นะครับเคยขี่ 1,200 นะครับตัวแรก 1200 GS เนี่ยนานมากแล้วเลยอาจจะแบบเทียบ feeling อะไรไม่ได้มากแต่จุดที่ผมเห็นตั้งแต่แรกเลยคือรูปลักษณ์ของเขาครับมันดู slim ลงมากจริงๆครับคือดูแล้วแบบปราดเปรียวดูเพรียวดูบางขึ้นและที่สำคัญครับไฮไลท์คือน้ำหนักของเขาเบาลงด้วยจากรูปลักษณ์ที่เห็นนะครับเนี่ยเราต้องบอกว่าเขาดูเหมือนรถในสไตล์แบบพวกแรลลี่มากขึ้นนะครับเนี่ยอย่างถ้าเป็นตัว 1,200 กับ 1,250 ครับตามันจะเป็นแบบไฟแบบตาเขๆนะครับตาจะไม่เท่ากันแต่ตัวเนี้ยเขาปรับมาเป็นโคมนี่ครับเป็นโคมตัว X นะครับโคมโปรเจคเตอร์อยู่ตรงกลางคือเรียกว่าดูล้ำสมัยแล้วก็สวยงามดีมากๆเลยนะสำหรับผมผมรู้สึกว่าเฮ้ยเขาออกแบบได้ดีขึ้น แล้วก็ตัวเฟรมทางด้านหน้านะครับเป็นเฟรมเหล็กอยู่แต่ว่าในส่วนของตัว subframe หลังเนี่ยนะครับก็จะเป็นอลูมิเนียมแล้วนะครับและไอ้ subframe ทางด้านหลังเนี่ยมันสามารถแบบแยก2ฝั่งได้ด้วยนะครับซ้ายกับขวาเผื่อแบบเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรเงี้ยอาจจะเปลี่ยน part แยกชิ้นได้นะครับในส่วนของตัว subframe หลังที่เป็นอลูมิเนียมตรงนี้ครับ นอกจากนั้นตัวบล็อกเครื่องยนต์ฮะบล็อกเครื่องยนต์เนี่ย 1,300 ซีซีก็คือ up พิกัดขึ้นมานะครับอีกราว 50 ซีซีแรงม้ามันขึ้นไม่เยอะครับอยู่ 145 HP กับแรงบิดประมาณ 149 นิวตันเมตรแน่นอน ซีซีมันมากขึ้นนิดหน่อยแรงขึ้นอีกนิดนึงนะครับไม่ถึง 10 ม้าแต่ไฮไลท์สำคัญคือแรงบิดช่วงต้นครับ BMW เขาบอกว่าตัวแรงบิดตั้งแต่ช่วงประมาณสัก 2,000 นิดๆครับไปจนถึง 5,000 รอบต่อนาทีเนี่ยเทียบกับ 1250 แล้วเนี่ยกราฟมันแบบดึงขึ้นแล้วก็เชิดขึ้นแบบชัดเจนนะครับทำให้ torque แรงบิดที่รอบต่ำครับมันเรียกใช้งานได้ดียิ่งขึ้นนอกจากนั้นพิกัดเครื่องยนต์ที่มากขึ้นครับ CC มากขึ้นแต่ BMW เขาสามารถพัฒนาให้เครื่องยนต์ลูกนี้น้ำหนักเบาลงกว่าเดิมได้ราวๆ 6.5 กิโลกรัมเลยนะครับและ total weight ของตัวรถเนี่ยครับมันอยู่ประมาณสัก230 กว่าๆน้ำหนักรวมทั้งหมดเนี่ย มันเบากว่าตัว 1250 GS อีก 12 กิโลโอ้โหอันนี้คือเป็นจุดที่ผมรู้สึกว่าเขาทำได้ดีน่าชื่นชมมากๆนะครับนอกเหนือจากงานดีไซน์ที่ดูเพียวบาง slim แล้วน้ำหนักตัวเบาลงมันทำให้แบบขี่ง่ายยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เป็นมิตรต่อผู้ขี่อีกมากด้วย จุดที่โอ้จะว่าไงดีไฮไลท์คันนี้มันเยอะมากเกี่ยวกับระบบอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมครับจุดแรกเลยกับรถแนวเนี่ยพวก adventure คันใหญ่ๆหลายคนที่กังวลคือเรื่องอะไรนะครับการที่จะต้องก้าวขึ้นรถนั่นเองฮะเดี๋ยวผมก้าวขึ้นให้ดูนะคือคันนี้ครับเบาะของเขาเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเป็นช่วงล่างแบบปรับไฟฟ้าและรถเขาชาญฉลาดมากเลยคือถ้าเกิดสมมุติจอดเฉยๆหรือเราขับขี่ด้วยความเร็วที่ต่ำกว่านะครับรู้สึกจะ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเขาจะกดเบาะให้ลงเตี้ยสุดครับอยู่ที่ 820 มิลนะครับแล้วก็ถ้าแบบขี่ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยความสูงเบาะเนี่ยมันก็จะขยับขึ้นมานะครับอยู่ถึงประมาณ 850 มิลและอันนี้เป็นจุดที่ผมชื่นชอบมากอย่างตอนนี้ผมนั่งลงนะครับส่วนที่แคบที่สุดของตัวเบาะเนี่ยครับแล้วผมใส่บูท Enduro พวกเนี้ยนี่เลย ก็ยังพอมีระยะหย่อนเข่าอยู่ประมาณนึงครับโอ้ถือว่าดีมากๆเลยเป็นมิตรกับผู้ขี่ตัวเล็กๆหรืออย่างคุณผู้หญิงมากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นนะครับรายละเอียดเทคโนโลยีที่เพิ่มขึ้นมาคือเรื่องเกี่ยวกับพวกระบบเรดาร์ต่างๆนะครับมีเรดาร์2จุด จุดนี้เนี่ยมันทำให้เพิ่มเรื่องของระบบ Adaptive Cruise Control เข้ามาเพราะว่าตัวเก่านะครับอย่าง 1250 GS ฮะเขาจะเป็น Cruise Control ปกตินะก็คือแบบเราล็อกความเร็วใช่ไหมฮะก็ไม่ต้องมาบิดคันเร่งอะไรเงี้ยปล่อยให้รถมันวิ่งไปแต่ว่า Adaptive Cruise Control ก็คือเหมือนรถยนต์พวกรถเก๋งอะไรพวกนี้เข้าไปแล้วครับคือสามารถเซตนะครับอย่างผมลองนะเดี๋ยวอาจจะขึ้นคลิปให้ดูอะไรเงี้ยผมก็เซต80 70 กว่าอะไรเงี้ยครับเราขับตามคันหน้าไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะสามารถเลือกระยะได้นะว่าจะให้กระชั้นเข้าไประดับไหนปรับได้3ระดับครับ แล้วรถถ้าคันหน้าเบรกก็จะเบรกตามคันหน้าให้เองนะครับพอคันหน้าเร่งก็จะเร่งตามคันหน้าให้เองอ่ะอันนี้ถ้าเกิดใครขับรถยนต์น่าจะรู้จักระบบนี้ดีซึ่งผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันสะดวกดีมากๆเลยแต่ครับแต่มันก็มีข้อสังเกตด้วยเหมือนกันคือมันเบรกให้เนี่ยไม่สามารถเบรกได้จนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับเพราะว่าสมมุติผมขี่มา 80-90 แล้วเราใช้เกียร์ 6 อะไรพวกนี้นะครับพอเบรกมาเรื่อยๆจนเจอสมมติลูกระนาดครับอาจจะต้องหย่อนที่ความเร็วแบบ 10-20 อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มมีอาการกระตุกกระตุกแล้วเพราะว่าเกียร์มันไม่ได้ลดลงให้ด้วยเพราะฉะนั้นนะครับผู้ขี่เนี่ยก็คือมันไม่ใช่ autopilot เนาะคุณก็ต้อง control เรื่องของระบบเกียร์หรืออะไรพวกนี้ช่วยด้วยนะครับแต่สำหรับผมผมถือว่า มันช่วยให้ผู้ขี่เนี่ย สะดวกในการเดินทางมากยิ่งขึ้นนะครับจุดนี้ แต่ว่าจากที่ผมลองดูนะการที่เขามีเรดาร์อะไรพวกนี้ครับมันก็จะมีเรื่องของเทคโนโลยีอย่างตัว Blind Spot นะครับเดี๋ยวมาดูที่กระจก ด้านข้างตรงนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ นี่ฮะ คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันจะมีรูปสามเหลี่ยมตรงนี้ครับผมถ้าเกิดแบบว่า มีรถจะแซงเราเข้ามานะครับหรืออยู่ใกล้เราเยื้องๆไปทางด้านหลังอ่ะมันก็จะมีไฟสีส้มติดขึ้นมานะครับก็เหมือนกับรถยนต์เลยประมาณนั้นนะครับ Blind Spot แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ Front Collision Warning คือระบบเนี้ยส่วนตัวมันคือเรื่องของความปลอดภัยแต่สำหรับผมเองผมก็แอบแบบ เรียกว่าขี่ซิ่งสักนิดนึงนะครับเลยอาจจะดูไม่ค่อยชอบระบบนี้เพราะว่ามันจะมีจังหวะที่ผมเติมคันเร่งตามคันหน้าช่วงขึ้นเนินอะไรพวกนี้ไปนะครับแล้วระบบเนี่ยมันก็แบบ detect ให้เองว่าเฮ้ยมันอาจจะอยู่ใกล้คันหน้าเกินไปแล้วมันก็แบบเบรกให้เราเองเลยนะครับสมมุติผม เอานิ้ววางไว้ที่ก้านเบรกแล้วเราเผื่อจะกำอะไรเงี้ยครับมันก็จะแบบเหมือนตอดเบรกให้เราเองเลยแล้วเราจะรู้สึกแบบเฮ้ยเหวอนิดๆจนสุดท้ายผมก็ต้องโอเคกูกำเบรกเองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนั้นซึ่งถ้าเกิดใครติดนิสัยอารมณ์เรียกว่าไหลลึกเข้าไปหรืออะไรอย่างเงี้ยครับคุณอาจจะไม่ค่อยชอบระบบนี้ก็เป็นไปได้แต่ก็ต้องย้ำก่อนนะครับว่านี่คือเรื่องของตัวระบบความปลอดภัยของรถซึ่งถ้าเกิดคนขี่ทัวริงทั่วไปแล้วเน้นความสะดวกสบายอะไรพวกนี้ครับก็อาจจะอยากได้ฟังก์ชันฟีเจอร์แบบนี้นะครับผม นี่ครับเดี๋ยวเรา on หน้าจอนะครับหน้าจอ 6.5 นิ้วแบบสีขึ้นมา ตรงนี้ครับก็จะเห็นได้ว่ารูปแบบ interface เนี่ยก็จะดูเรียบง่ายนะทั้งในส่วนของตัวเลขความเร็วครับแล้วก็รอบเครื่องเป็นสเกล แนวแบบเรียกว่าเป็นตัว L ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีโหมดอยู่ด้านบนตัวเลขบอกเกียร์แล้วก็ set trip อะไรต่างๆคือฟีเจอร์ไฮไลท์ของมันเลยนะครับคืออยู่ที่ ตัวชุดสวิตช์แฮนด์ทางด้านซ้ายเพราะว่านอกจากกระเดื่องที่เราเห็นจนคุ้นชินแล้วนะครับ กดปุ่มปรับเมนูอะไรพวกนี้ครับ ตัว Cruise Control ตรงเนี้ยมันอย่างที่บอกครับว่าเป็น Adaptive คือถ้าเราจะใช้งานนะครับขี่ๆอยู่เนี่ยเราก็กดปุ๊บดันไปทางขวาฮะอ๋ออันนี้อยู่ทางขวาอยู่แล้ว พอกดไปทางขวาใช่ไหมครับมันก็จะมีโลโก้ Cruise Control ขึ้นมา พอเราขี่ๆอยู่ที่ความเร็วเท่าไหร่ครับเรากดเซตก็คือดันไปทางด้านหลัง ทีหนึ่งอันเนี้ยถือว่า สะดวกสบายมากๆเลยครับสำหรับการ on ฟังก์ชันตัว Adaptive Cruise Control ต่อมานะครับ ตรงนี้ที่ผมบอกเนี่ยคือเรื่องของการปรับเซตระยะห่างของตัว Adaptive Cruise Control ที่สามารถ ปรับตั้งให้ว่าเราอยู่ใกล้คันหน้า นี่นะครับที่ระดับที่ 1 หรือว่าจะ ให้ห่างออกมาจากรถคันหน้าอยู่ที่ระดับเท่าไหร่ครับตรงนี้สามารถปรับได้ 3 ระดับด้วยกัน แล้วก็ในส่วนของตัว windshield นะครับ windshield เนี่ยก็จะสามารถปรับ ขึ้นลงได้ด้วย นี่ครับก็เป็นชิลแบบปรับไฟฟ้านะสำหรับใครที่เป็นสายเดินทางสามารถกดได้ที่นิ้วเลยไม่ต้องมานั่งขันหรืออะไรให้มันวุ่นวายลำบาก และสำหรับตัวชุดกุญแจนะครับก็แน่นอนว่ารถระดับนี้เป็นกุญแจ keyless ครับซึ่งก็จะสะดวกสบายมากๆถ้าเราเปิดช่องตรงนี้ครับแล้วก็เก็บเอาไว้เลยหรือใครอาจจะเก็บไว้ในกระเป๋าหรือกระเป๋ากางเกงอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับและจริงๆช่องนี้ครับก็คือเราสามารถวางสมาร์ทโฟน เอาไว้ได้ด้วยนะครับเพราะว่าสามารถใส่โทรศัพท์จอใหญ่ๆได้เลยนะอย่างอันนี้ครับผมก็จะเป็น iPhone 15 Pro Max นะครับเดี๋ยวลองดูกันว่าใส่ได้ไหม จริงๆผมว่าได้นะแต่ว่ามันอาจจะติดเคสสักนิดนึงก็ ประมาณนี้ครับถือว่าโอ้ถ้าจัดดีๆก็พอได้อยู่นะแต่ปิดได้ไหม ไม่ปิดได้ด้วย work ครับสำหรับตัวช่องวางสมาร์ทโฟน แล้วกลับมาที่ตัวชุดกุญแจนิดนึงครับเขาจะมีระบบ central lock ที่เชื่อมต่อกับทางด้านหลังด้วยนะอ้าวทางด้านหลังเนี่ยมีไว้ทำไม ก็มีไว้สำหรับสาย touring เดินทางไงครับที่จะต้องติดแบบพวกเขาเรียกว่ากล่องกระเป๋าข้างนะครับ ก็จะเชื่อมต่อแล้วแบบ ล็อกให้ด้วยกันได้เลยนะครับอันนี้คือเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยอำนวยความสะดวกและดีมากๆเลยครับ อ่ะแล้วก็เรื่องต่อมาเลย เรามาคุยกันถึงขุมกำลังของเครื่องยนต์บ็อกเซอร์กันครับ คือเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ของเขาเนี่ยต้องบอกว่ามันทำงานได้ดีนะครับ แบบ smooth ขึ้นลื่นๆแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ดิบกระชากอะไรมากๆ คือ riding mode ของตัว 1300 GS คันนี้ครับเขาจะมีทั้งสิ้นนะครับ 7 โหมด ซึ่ง 7 โหมดนี้เราจะสามารถดึงขึ้นมาใช้งานตอนที่เราขับขี่ได้อยู่ 4 โหมดนะครับ อย่างตอนนี้นะฮะที่ทางคุณครูของ Enduro Park ครับเซตให้เราเนี่ยก็จะมี 4 โหมดพื้นฐานอย่าง Rain แล้วก็ Road Dynamic แล้วก็ Enduro ซึ่ง Rain กับ Road เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนทราบกันอยู่แล้ว Dynamic อะครับถ้าให้เปรียบเทียบอะคือมันจะ more responsive ขึ้นนะครับ อารมณ์เหมือนขี่โหมดสปอร์ตอะเรียกเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ ก็คือแบบคันเร่งอะไรพวกนี้ตอบสนองได้ aggressive ดียิ่งขึ้น จากที่ใช้งานครับผมว่าพอเราเซตระบบพวกนี้มันก็ทำให้เราไม่ต้องมานั่งปรับ control อะไรเยอะแยะวุ่นวายนะครับ ผมว่าการเซตแบบนี้สำหรับมือใหม่หรืออย่างผมเองที่ผมแบบเรียกว่าอาจจะไม่ใช่สาย Adventure Enduro โดยตรงพวกนี้เรากดใช้งานได้ง่าย มาถึงเรายังไม่ชินเราก็ใช้โหมด Rain ก่อนนะครับ เพื่อให้มันคุ้นชินกับคันเร่งก่อน แล้วขี่ on road ไปสักพักหนึ่งชินคันเร่งเราก็ใช้โหมด road ขึ้นมาตามปกติ หรือต้องการแบบอยากซิ่งเราก็ใช้ Dynamic ฮะพอมาขี่ในสนาม Enduro อะไรพวกนี้ครับก็กดปรับเป็น Enduro เลยอ่ะอันนี้ก็คือเซตให้แบบใช้งานได้ง่ายๆนะครับ จากที่ได้ลองขี่ต้องบอกก่อนครับว่าแน่นอนแรงม้าประมาณ 145เนี่ยมันก็ไม่ได้ดูแรงดิบอะไรมากมาย แต่คันเร่งของเขาในโหมด Dynamic ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเปิดแล้วก็แบบแอบมีกระชากนิดๆนะ ถ้าคุณคุมคันเร่งไม่เนียนนะครับ ก็ยังมีให้รู้สึกได้อยู่เรียกว่าขี่ได้สนุกพอสมควร เรื่องของการ balance นะครับ อย่างที่บอกเนาะคือตระกูล GS เนี่ยมันทำได้ดีอยู่แล้วจาก CG ของเครื่องยนต์ที่มันกดลงต่ำดังนั้นเวลาเลี้ยวอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า มันค่อนข้างเข้าโค้งได้ไวอยู่ระดับหนึ่งแต่ก็เรียนตามตรงว่าเครื่องยนต์บ็อกเซอร์เนี่ยผมอาจจะมีจุดที่เรียกว่าเป็นจุดสังเกตอยู่ประมาณ 2 จุดนะครับ อย่างบางทีเวลาเราอยากจะจัด position ของขาหรืออะไรพวกเนี้ยมันก็อาจจะมีแบบหน้าแข้งไปติด ช่วงตัวแข้งเครื่องยนต์ได้บ้างนะครับอะไรเงี้ยแต่ถ้ามองเป็นข้อดีนะอันนี้อาจจะแบบ ผมทำคนเดียวนะเวลาเราขี่ผ่านที่แบบว่าน้ำขังอะไรพวกนี้ที่มันสกปรกครับผมก็จะเอาขาเนี่ยครับ <laughs> พาดขึ้นได้เลยสบายๆอะไรเงี้ยมันก็ มองเป็นข้อดีได้นะครับสำหรับแข้งเครื่องบ็อกเซอร์ที่มันแบบยืดยาวออกมาในแนวนี้นะครับอาจจะเกะกะบ้างแต่ว่ามันก็ยังมีข้อดีในหลายๆจุดของมันอยู่ เสร็จเรื่องของช่วงล่างของเขาครับก็ต้องบอกว่าคือ คันนี้นะฮะช่วงล่างเป็น ระบบไฟฟ้าอยู่แล้วดังนั้นมันชาญฉลาดมากแต่เนี่ยผมไม่ได้ไปปรับเซตอะไรเลยให้มันเป็นค่าเดิมๆของตัวรถคือการใช้งานครับช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ telelever เนี่ย มันดีอยู่แล้วครับเอาจริงคือมันซับแรงหรืออะไรอ่ะดีอยู่แล้วแต่ทาง BMW บอกว่าเขา ปรับปรุงให้มันแข็งขึ้นแล้วก็เรียกว่าคมขึ้นตอบสนองได้ไวยิ่งขึ้นนะครับคือขี่ได้ดียิ่งขึ้นว่างั้นเถอะสำหรับตัวผมเองก็อย่างที่บอกแหละผมอาจจะไม่เคยขี่ตัว 1250 สำหรับผมผมรู้สึกว่าช่วงล่างแบบแทบจะไม่มีอะไรติเลยมันดีอยู่แล้วแล้วก็ด้านหลังอ่ะไม่สะเทือนด้วยนะครับคือซับแรงได้ดีเลยแม้จะเป็นโหมด dynamic แบบเราเจอแบบพวกลูกระนาดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับไม่จำเป็นต้องหย่อนก้นก็แบบซับแรงได้สบายๆเลยนะครับจุดนี้และอันนี้เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งนะครับสำหรับรถหนักๆเช่นนี้ก็คือว่าหลายคนอาจจะขึ้นขาคู่ลำบากเดี๋ยวผม test ให้ดูนะครับ อันนี้ ปุ๊บ ขึ้นยากครับ เนี่ยครับไม่ขึ้นใช่ไหมฮะ รถคันนี้ อย่างที่บอกนะว่าเขามีระบบช่วงล่างแบบไฟฟ้าแล้วช่วยเราตอนที่ จะออกตัวครับเขากดช่วงล่างมาให้เตี้ยที่สุด เดี๋ยวเราจะให้ดูระบบนี้กันครับดีมากๆอันดับแรกคือจะต้องออนในส่วนของตัวสวิตช์หน้าจอ ให้มันขึ้นมาก่อนนะครับ เสร็จแล้ว ก็ตั้งรถขึ้น เตะขาตั้งเดี่ยวพับไปครับ แล้วก็เอาขาคู่เนี่ยกดลงมาให้มันถึงพื้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าช่วงล่างด้านหลังครับ จะ ยกแล้วก็ช่วงล่างด้านหน้ายกตามก็ กดขึ้นมาเลย นี่ครับก็จะทำให้เราสามารถขึ้นขาคู่ได้ง่ายยิ่งขึ้นระบบนี้ถือว่าดีแล้วก็เอื้อเฟื้อต่อคนสรีระตัวเล็กมากๆเลย เอาละก็โดยภาพรวมสำหรับการขับขี่ r1300gs เนี่ยก็ต้องบอกว่าคือรถมันดีอยู่แล้วหลักๆที่เพิ่มเติมและเป็นไฮไลท์ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของตัวระบบเทคโนโลยีของรถนั่นเองนะครับที่เขามีให้มากมายกับตัวราคานะครับที่คุณอาจจะต้องดูนะครับเริ่มต้นเนี่ยอยู่ช่วงประมาณ 1.1 ล้านกว่าๆนะครับจนมาถึงตัวท็อปอย่าง option719 คันนี้นะครับที่ขยับขึ้นมาประมาณ 1.2 ล้าน นิดๆนะครับก็จะได้ของแต่งตามที่บอกไป ก็ต้องลองดูอีกทีนึงครับใครสนใจก็อย่าลืมมาลองไปติดต่อกับทาง BMW Motorrad โอ้โหครับ ก็ต้องบอกว่าจบลงแล้วกับรีวิวตอนแรกว่าจะเป็น first impression นะครับ เพราะเราขี่สั้นๆ แค่ประมาณ 60-70 โลเท่านั้น แต่โอ้โหรายละเอียดนี่เทคโนโลยีเขาเยอะจริงๆครับ ใครสนใจแนะนำให้ไปลองดูด้วยตัวเองเลย แล้วก็สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมยังไงฝากติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ให้พวกเราด้วย วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ